สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับธวัชชัยออโต้คาร์นะครับสี่แยกร้อยเอ็ดโพนทองนะครับ กับแอดมินต้อมนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 11 เดือนมีนาคม 2566 นะครับ มีรถเข้ามาอีก 1 คันนะครับ รถเข้ามาอีก 1 คันเป็น Isuzu Dmax SLX ปี 2006 ครับ Isuzu Dmax SLX ปี 2006 ทะเบียนบอยไม้ททหาร 2734 ครับบอยไม้ททหาร 2734 กับคันนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าขัดให้เรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าสวยๆนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ สวยๆเลยอ่ะมาดูกัน เริ่มจากฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายล้อแม็กเดิมนะครับ ฝั่งซ้าย สภาพยังสวยงามนะครับ ยางเป็น Bridgestone นะครับ สวยๆเลยนะครับ ฝั่งซ้ายมาที่ประตูนะครับ ประตูฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่สีเทานะครับ สวยๆนะครับ ซักให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ซักให้ใหม่เรียบร้อย รถของเราทุกคันนะครับ ถ้าเข้ามาในเต็นท์นี้นะครับ ก็จะมีซักเบาะซักพรมให้ใหม่นะครับ ฝุ่นจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าจะได้รถสวยๆกลับไปนะครับ ทุกคันเลย พวงมาลัยนะครับ หุ้มให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ติดตั้งสาย 3.5 เพื่อเสียบกับเครื่องเล่นไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับ เครื่องเสียงมีลำโพงให้ตีให้เรียบร้อยนะครับ ของเดิมนะครับ ติดให้เรียบร้อย เสียงกระหึ่มแน่นอนนะครับ โอเค มาดูฝั่งซ้ายมือกันบ้าง ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็ฝาถังน้ำมันสภาพยังดีอยู่นะครับ ล้อหลังซ้ายสวยๆเลยนะครับ สภาพ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งไฟนะครับ ไฟสวยๆนะครับ ไฟเดิมนะครับ แล้วก็ประตูท้ายนะครับ เปิดง่ายนะครับ ปิดง่าย ไลเนอร์ยังสวยงามนะครับ รถไม่ได้เน้นบรรทุกหนักนะครับ มีรอยตามการใช้งานนะครับ แต่ว่าสภาพยังสวยๆอยู่เลยนะครับปิดไลเนอร์ ประตูหลังนะครับ ปิดง่ายมากนะครับ เปิดปิดง่ายมาก โอเค ฝั่งขวานะครับ ด้านหลังนะครับ รถก็ยังสภาพสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ รถเรารถบ้านแท้ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับ คัสซีนะครับ ตัวถังยังสวยๆนะครับ สภาพยางแม็กก็ยังสวยๆอยู่ ฝั่งขวานะครับ มีกันสาดเดิม ฝั่งประตูหน้าขวานะครับ เปิดปิดได้ตามปกตินะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 290,000 นะครับ 290,000 โลนะครับก็ตามอายุการใช้งานของรถนะครับ มีการใช้งานตามปกตินะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างเดี๋ยวพาไปดู ที่ห้องเครื่องนะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายและขวา ดู ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็นิ่มๆเลยนะครับนิ่งๆเลย ลองฟังเสียงดูนะครับ นิ่งๆนะครับ น้ำมันเบรก power นะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องนะครับไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีเยิ้มแล้วก็ น้ำมันเบรกนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยกรองอากาศทำความสะอาดให้เรียบร้อยแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะครับน้ำหม้อน้ำตรวจเช็คให้เรียบร้อยไม่มีดันนะครับความร้อนไม่มีขึ้นนะครับจากการวิ่ง test นะครับตรวจสอบนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้ไม่มีฝาครอบให้นะครับเพราะว่าติดตั้งท่อตัวนี้มาให้นะครับ ติดตั้งท่อเรียบร้อยนะครับเลยไม่มีฝาครอบ อย่างอื่นก็ใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องยนต์สวยๆนะครับเสียงนิ่งๆนิ่มๆนะครับขับได้ปกติเลยแอร์เย็นฉ่ำนะครับ เดี๋ยว พามาดูเครื่องเสียงกันบ้าง เครื่องเสียงคันนี้ก็ test ให้ เดี๋ยวจะ test ให้ฟังนะครับตัวนี้ติดตั้งเครื่องเสียงนะครับเบสหนักๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองต่อสาย 3.5 เสียบกับมือถือดูนะครับ ต่อไปเดี๋ยว test เครื่องเสียงให้ฟังกันนะครับ ต่อไปมาในส่วนของราคานะครับราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ 199,000 บาทครับราคาเปิดที่ 199,000 บาท ลูกค้าจะได้รับนะครับ Isuzu Dmax SLX นะครับ Cab Space Cab นะครับปี 6 สวยๆ คันนี้เล่มพร้อมโอนไปขับได้เลยนะครับ เล่มพร้อมโอนไปขับได้เลย ภาษีปี 66 นะครับ พรบต่อเรียบร้อย พร้อมขับขี่ได้เลยนะครับ คันนี้สวยๆเลย แต่ถ้าลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์ก็เข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวทางเต็นท์จะเช็คยอดจัดให้นะครับ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจนะครับ ก็สามารถจองเข้ามานะครับ ก่อนได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ทางเรายินดีบริการให้คำปรึกษาฟรีนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากสนใจจะคอมเมนต์ไว้ช่องคอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0649503555 ครับ 0649503555 จะโทรมาหรือแอดไลน์จากเบอร์โทรนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับ ถ้ายังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ YouTube ช่องพศรถสวยให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับผม